เปิดหลักเกณฑ์ใช้ในการตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับเพื่อรับเงินเยียวยาจำนวนเงิน 5,000 บาทนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมซึ่งจะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผมจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าทางสำนักงานประกันสังคมนั้นมีหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการตรวจสอบอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมสามารถนะครับที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้แล้วนะครับผมที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.sso.go.th/eform_new นะครับผมเมื่อเข้าไปอยู่ในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับผมให้รูดขึ้นมานิดนึงนะครับผมจะเจอกับข้อความที่เขียนคำว่าแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับ เมื่อท่านกดเข้าไปแล้วนะครับผมท่านก็จะเจอกับแบบฟอร์มที่ใช้ในการขอทบทวนสิทธิ์นะครับตามรูปด้านขวานะครับซึ่งในส่วนบนนะครับจะเป็นแบบคำขอที่ใช้ในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับและในส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นแบบที่ใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่นะครับผมซึ่งในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงภายในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับจะเป็นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือว่ามาตรา 40 นะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ทำการปริ้นออกมานะครับผมแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนนะครับที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับและเราอยู่ในพื้นที่สูงสุดและเข้มงวดในพื้นที่จังหวัดอะไรนะครับให้กรอกลงไปนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็ทำการแนบสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาใบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับผมตรงนี้จะเรียกว่าแบบตรวจสอบผู้มีสิทธิ์ตามโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับผมซึ่งในส่วนบนนะครับก็จะบอกถึงพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับผมที่อยู่ในหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ทางภาครัฐจะจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด 29 จังหวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับผมซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบทบทวนสิทธิ์นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็คือคุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับมีสัญชาติไทยนะครับไม่เป็นข้าราชการนะครับไม่เป็นผู้รับบำนาญชราภาพของกรมบัญชีกลางนะครับ อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดและมีสถานะ Active นะครับณวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 จากเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังนี้นะครับขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนในสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบหรือชำระเงินสมทบงวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2564 แจ้งที่อยู่ในฐานทะเบียนประกันสังคม ที่อยู่ตามภูมิลำเนาสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองนะครับหรืออยู่ในพื้นที่ 16 จังหวัด และมีสถานะ A Active นะครับณวันที่ 3 สิงหาคม 2564 จากเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังนี้นะครับขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนในสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบ หรือชำระเงินสมทบงวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2564 แจ้งที่อยู่ในฐานทะเบียนประกันสังคม ที่อยู่ตามภูมิลำเนาสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง หรืออยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัด และมีสถานะ Active ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ยกเว้นมาตรา 39 นะครับ จากเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังนี้นะครับ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนในสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบ หรือชำระเงินสมทบงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2564 แจ้งที่อยู่ในฐานทะเบียนประกันสังคมนะครับ ที่อยู่ตามภูมิลำเนาสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง ต่อมานะครับ ผู้ประกันตนตามข้อ 1 มีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขในโครงการ แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ด้วยสาเหตุดังนี้นะครับ การประมวลผลข้อมูลไม่ครอบคลุมตามเงื่อนไข ข้อมูลในระบบไม่ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงของผู้ประกันตน สาเหตุอื่นๆ ตามที่คณะทำงานทบทวนสิทธิ์มีมติเห็นชอบนะครับ แล้วก็มีหมายเหตุสีแดงไว้นะครับว่าให้ผู้ยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิเยียวยากรอกแบบลงลายมือชื่อ ระบุเลขบัตรประชาชนให้ชัดเจน หรือแนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องนำแบบที่กรอกครบถ้วนแล้วไปยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขา ทุกแห่งตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ และนี่ก็คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับผมที่ทางสำนักงานประกันสังคมใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่จะไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมไปนะครับ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จสลิปชำระเงินสมทบนะครับ แล้วก็ปากกานะครับให้เตรียมไปด้วยนะครับผมสำหรับสำเนานะครับผมท่านใดนะครับที่ทำหายหรือว่าชำระผ่านระบบออนไลน์ แล้วไม่มีบิลไม่มีสลิปนะครับ ท่านสามารถนะครับที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ แล้วเข้าไปที่เมนู e-receipt นะครับผมท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูประวัติการชำระเงินต่างๆ ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมหรือจะเข้าไปได้เลยนะครับที่ www.sso.go.th/erc นะครับผมเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับผมอันดับแรกนะครับ สามารถยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ด้วยตัวเองนะครับ ได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวกทั้งหมด 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ 2 ก็คือยื่นคำขอทบทวนสิทธิ์ทางไปรษณีย์นะครับ ลงทะเบียนถึงสำนักงานประกันสังคมที่สะดวก 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ โดยจะยึดวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญนะครับ และสำหรับกลุ่มที่2นะครับที่อยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับก็คือพื้นที่ 3 จังหวัดบวกกับพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับตอนนี้นะครับท่านยังไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับให้ท่านรอเช็คสิทธิ์เยียวยาในวันที่ 7 กันยายนนี้ก่อนนะครับผมซึ่งที่หน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลหลายๆอย่างแล้วนะครับผมรวมทั้งนะครับตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะครับที่เขียนคำว่า 29 จังหวัดใน 9 ประเภทกิจการนะครับผมซึ่งจากเดิมนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมยังเป็นข้อมูลที่เขียนคำว่า 13 จังหวัดใน 9 ประเภทกิจการนะครับตอนนี้ก็ปรับเป็น 29 จังหวัดแล้วนะครับผมก็คาดว่าในวันที่ 7 กันยายนนี้นะครับจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินเยียวยาได้แล้วนะครับผมยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับผลปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้วันไหนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ทราบประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ